อาหารที่คนกำลังสนใจมากที่สุดในช่วงนี้นะครับ หลายคนคงมองไปถึงเนื้อย่างเกาหลี หรือหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ แต่ต้องโควิด ไปไหนไม่ได้เลย
หรือหมูกระทะนั่นเองนะครับ หลายพื้นที่นะครับ อาจจะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาให้ทุกท่านได้ชมได้ทาน โดยเฉพาะเนื้อย่างเกาหลีนี่เองนะครับ ร้านผมก็เช่นกันนะครับ ก็ทำร้านเนื้อย่างนะครับสำหรับให้ทุกท่านได้เข้ามาสัมผัสนะครับ แล้วก็ตักเป็นกิโลนะครับจำหน่ายเป็นกิโลนะ แต่ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เนื้อย่างเกาหลี นะครับ สิ่งที่จะทำให้ดึงดูดให้ ลูกค้าได้มากที่สุดนั่นก็คือ น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มต้องเป็นน้ำจิ้มแบบรสเด็ดนะครับ หลายท่านอาจจะเห็นน้ำจิ้มที่ขายในท้องตลาดนะครับ หลายๆยี่ห้อด้วยกันนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับร้านผมนะครับ นำน้ำจิ้มนี้มาทานนะครับ แล้วก็มาให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ามีความรู้สึกว่าตอบรับ พอสมควรนะครับ ใครหลายคนนะครับ เคยไปทานร้านเนื้อย่างต่างๆนะครับ ก็ติดอกติดใจกับ น้ำจิ้มรสเด็ดนั่นเองนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอน้ำจิ้มตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นสื่อทางเลือกให้กับท่านนำไปทานนะครับ โดยเฉพาะน้ำจิ้ม มาดาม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  ที่จะทำให้ทุกท่านนั้นนะครับ ได้ทาน เนื้อย่างเกาหลีหรือหมูกระทะ หรือ ใช้กับสุกี้ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทานได้อร่อยนะครับ เต็มอิ่มกับรสชาติของสุกี้ เนื้อย่างเกาหลี แล้วก็หมูกระทะนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านนะครับผม